สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ ก็ ขอมาอัปเดตนะฮะ อีกครั้งหนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ขับมาเล่นข้างนอกนะฮะ พี่น้องท่านใดชื่นชอบเกี่ยวกับบอดี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับเป็นหน้าแหลมนะฮะ <coughs> คันนี้เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับผมเขียวเหลืองนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจชื่นชอบก็ทักมานะครับ ก็ทดลองทดทดสอบวิ่งทางไกลมาหลายที่แล้วนะครับคันนี้ ก็ ใช้น้ำมันและ แอล พี จี นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ รุ่น Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับผมใช้น้ำมัน และ แอล พี จี หัวฉีดมีสเกิร์ตให้รอบคันนะครับคันนี้เป็นสเกิร์ตงานแท้นะครับที่ เจ้าของเขาติดมานะครับผมก็มาทำสีใหม่นะครับ ราคาเขาตั้งไว้ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พี่น้องท่านใดมีรถปี สิบเอ็ด สิบสอง สามารถเอามาแลกเทิร์นได้นะครับผม ก็ขับมาที่บ้านแล้วก็มาดูรถนะฮะสนใจก็มาตีเทิร์นได้นะครับผม คันนี้เป็นรถบอดี้ สองพันสิบสี่ รถ สภาพ ถือว่าสวยนะครับคันนี้นะครับผม เป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะครับย้ำนะครับพี่น้องอ่าบอกกันทุกท่านนะครับให้ให้รู้ด้วยนะครับผม <coughs> รถคันนี้นะครับไม่แท้ๆก็น่าจะอยู่ร่วมๆ สามแสนกว่าอ่าสามแสนกว่าๆนะฮะแต่ตอนนี้ผมเขี่ยไม่แล้วนะเขี่ยให้เหลืออยู่ที่แสนห้านะครับผมตอนนี้ผมเขี่ยแล้วนะครับ พี่น้อง อาจจะ ไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมเขี่ยให้อยู่ที่แสนห้านะครับ เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายเขียวเหลืองนะครับผมปีห้าเจ็ดนะครับติดน้ำมันและ แอล พี จี นะครับผมภาษีต่อเรียบร้อยไม่ขาดนะครับ นะครับสามารถเอาตัวปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง มาแลกเทิร์นได้นะครับผม ดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทดลองวิ่งวันนี้ก็หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะครับผม เป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นไฟหน้าแท้นะครับผม กระจกหน้าก็ยังเป็นกระจกเดิมโรงงานอยู่นะครับผม คันนี้ไม่ไม่มีชนหนักนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักนะครับ นี่ก็โตโยต้านะฮะเดี๋ยวพี่น้องชม กล้องมันเปลี่ยนยังไม่ได้นะแป๊บนึงแป๊บนึง ตัวนี้เป็นโตโยต้านะพี่น้องนะเห็นไหมฮะพี่น้อง โตโยต้าอันนี้เครื่องสตาร์ทติดอยู่ อันนั้นเป็นของกระบะนะครับผมที่ได้ยินเสียงคือรถกระบะนะคันนี้ก็ติดเหมือนกันแต่นิ่มนะไม่ได้ยินนะ ปีหกหกนะครับผม นะครับ เป็นรีโมททั้งคันนะครับระบบดิสสี่ล้อนะครับผม
แล้วอ่ะงั้นเราไปก่อนนะ
ประมาณนี้นะครับก็ให้พี่น้องชมกัน มากันกับช่างหลุนนะฮะ เดี๋ยวจะไปรับคันดำที่นครปฐมอยู่นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับ สนใจนะฮะแท็กซี่เปิดป้าย นะครับ คันนี้ เป็นรถปีห้าเจ็ดนะครับพี่น้อง สวยนะครับ สามารถ ปีสิบเอ็ด สิบสองมาแลกเทิร์นได้นะครับผมก็ถือว่าหล่อนะครับคันนี้ มาชมกันก่อนได้นะครับไม่มีชนหนักนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม